ว่าถึงแกก็เลยแม่ไปกราบเท้าแก ก็เลยว่าร้องไห้ด้วย ทีนี้เลยแม่ว่า
สวัสดีค่
สงสัย
สวัสดี
ะ
ออก
แม่ผมหอม
แม่ผมหอมนะครับผม
ครับ
จ้า
หลายท่านตั้งตารอคอยนะครับผมติดตามตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับผมแต่หลายท่านมี
จ้า
FC เข้ามาใหม่นะครับพี่บอกว่าทำไมถึงได้ตั้งชื่อว่าแม่ผมหอมมีเอกลักษณ์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตให้แม่ ถอดผมให้ FC ที่เข้ามาใหม่ดูนะครับนี่ฮะท่านผู้ชม
ผมแม่หอมจริงๆนะครับทุกคน
แล้วก็ผมที่ยาวที่สุด
ไม่เปิดดูครับ
นะครับผม นู่นนะท่านผู้ชมครับถือว่าไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม
โมตรงนี้นะครับ
มีแบบนี้ไม่ใช่ว่ามีได้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ เป็นเขาเรียกว่านะมีองค์อยู่ด้วยเนาะ
มีองค์ครับแม่มีองค์ครับถ้าใครทำเล่นไม่ได้แม่จะไม่สบาย ครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมนะครับ หลายท่านบอกว่าเคยเห็นหลายท่านก็ไม่เคยเห็นนะครับผมซึ่งแม่ก็อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมที่อำเภอภูสิงห์ นะครับผม
จ้า
ครับ
แล้วแม่เป็นคนฝันแม่นด้วยใช่ไหมพี่
ครับแม่คนฝันแม่น
แล้วงวดที่แล้วใครที่ได้ติดตามตามช่องต่างๆนะครับผมงวดที่แล้วเรามาทำพิธีกับแม่เนาะที่แม่ใช้ปลายผมเขียนใส่พื้นอ่ะ
ครับ ก็จะมี อะไรนะจำไม่ได้แต่มีจำได้20นะครับ ที่
209
209
เป็นแล้วก็มีความฝันของแม่ด้วยเนาะงวดที่แล้ว
แล้วก็แม่เขียน อะไร7 เอากะ792
792
ที่มันออกงวด79ไง
792 อ่า
นั่นแหละไม่จำได้
ครับผม
ครับถึงวันนี้ก็คือว่า รุดเนาะแม่เนาะ
หลุดก็คือ
งวดนี้แม่ฝัน
อืม
งวดนี้อ่ะ
ไม่ได้ทำพิธีก็เลย ความฝัน
ครับ
ครับผม
คือว่าเมื่อคืนแม่ฝันเห็นพ่อ
ครับ
เขามาบอกว่าเขาจะเอาเมียใหม่เลย
อืม
พ่อแกเสียชีวิตไปแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
ก็เลยเราว่าไม่อยากให้เอาหรอกยายคนนี้แก่แล้วว่างี้
อ๋อเลขเก่ามา
อืม
ไม่ให้แกเอาว่างี้
ครับ
อืม
แกเขาแกว่าเอาเป็นเพื่อนเขาว่าอยู่ด้วยกันเขาว่า ทีนี้แกมีรถคันหนึ่งรถคันสีเขียวๆรถปิกอัพนะ
อืม
ครับ
ครับผม
นี่แกมาหาว่า เคนนี่แกไม่ให้ใครนะเขาว่าแกซื้อไว้
อืม
ไม่ให้เอาให้ใครเคน
แคน
แคน
แคนเกียน
แกซื้อไว้ในบ้าน
แคนเป่า
แคนเป่านะ
เคนเป่านะ
อืม
แกว่าไม่ให้เอาให้ใครเขาว่า
ครับ
แกบอกเมื่อคืน
อืม
แกว่าไม่ได้ให้ใครหรอกเอาไว้ในบ้านนั่นแหละ
ครับ
มีอยู่จริงไหมแม่
มีก็แกซื้อไว้ตั้งแต่ เล่นแม่มด
โอ
แสดงว่า
แก้ซื้อไว้ก็อยู่ในมีพินอันนึงแกซื้อไว้
แคนด้วยมีพิน
มีพิณกับแคน
พินน่ะมัน อันนั้นมันกัด หนูน่ะมันกัดสายขาด
อืม
ก็เลยแม่ยังไม่ได้ไปต่อไว้
เต็มอยู่
ครับ
ไม่เล่น
มีพินแกจะเล่นเพลงอะไรเป็นหมด
อื
อืม
ม
แกเป่าแคนเป่าเนี่ยซอแกเนี่ย พินแกนะแกจะติด
ครับ
แกเล่นทุกคืนแกเล่นเพลงอะไรแก เป็นหมด
อืม
แกห่วงของแก
ครับ
ดูแกเสียชีวิตไปแล้วแกยังห่วงของแก
อืม
แกไม่ให้เอา ให้ใครเขาว่า
อืม
ตอนนั้น ไอ้น้องไอ้เคยเขานั่นแหละเขาเอาไปพิณนะ
ครับ
อืม
ทำให้ปุน้านั้นป่วยอุ้ยไม่ได้หลับไม่ได้นอน จนเอาพิณมาคืนให้อะ
ครับ
อืม
หายป่วยพ่อนะ
ครับ
แกห่วงของแก แกซื้อมาแกไม่ให้ใครแกว่า เอาไว้ในบ้านนั่นแหละก็เอาไว้ในบ้าน สองอันนี่แหละ
ครับ
ตีว่ายังไงเนาะวันนี้เนี่ย
แม่ แม่ตีว่าเป็นอายุของพ่อ
แค่
อ๋อ
อืม
แกเสีย
แล้วราคาแคนแม่พอจำได้ไหมครับ
อายุ
จำไม่ได้มันนานเนาะ
ไม่ได้จำไม่ได้มัน
ครับ
อืม
นานแล้ว
ตัวเลขแคนมีไม่มีแม่ในเลขนี้
ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้ดูเลย
อืม
ห่อไว้ในถุงอย่างดีเลย
ครับ
ห่อไว้เก็บไว้
แสดงว่าเลขอยู่มั้งเนี่ย
ครับเดี๋ยวโค เลขอยู่ในนั้น
เนาะ
อืม
<coughs> ให้เราติดตามทุกคนนะครับมีโอกาสโค้งสุดท้ายจะมาดูให้แม่ดูใน
เลขอยู่
แคนก็มี
แคนอืม
ครับก็มี
เดี๋ยวคงนี้ก็เอาอายุแกไปก่อน
ครับ
จ้ะ
ครับผม
อายุแกไปก่อนเนาะ
อายุเท่าไหร่เนาะมันนี้แม่
อืม
แม่เขียนให้เลยจ้ะเขียน
อ่ะเขียน
อืม
ให้ก่อนก็ได้ เขียนตัวใหญ่ๆให้แม่
วิมาเขียนนะที่มันคือกล่อง นะครับผมเดี๋ยวจะให้วิเขียนให้นะครับผม
ตรงนี้ก็ได้แม่
ผมแม่ยาวมากเลยนะครับ
ให้เราเขียน
ไปทางนู้นก็ได้ไม่เป็นไร
69
อายุท่าน69
69
60
เก้า
69แล้วก็069
069เสียไปแล้วเนาะ
069
อายุของพ่อ69แล้วก็069
เลข
แม่ผมหอมนะครับ
แม่ให้สามตัวให้สองตัวเนาะ ตัวที่เสียชีวิตไปแล้วก็คือศูนย์นี้ป่ะแม่อ๋อ
แม่กี่งวดนะสามงวดใช่ไหมที่ผ่านมา
ครับ
สามงวดติด
3 งวดติด
พลาดงวดหนึ่งนะ
พลาดงวดเดียว
ครับงวดที่สี่นะครับ
ตามงวดก็แม่ให้เขียนอันนั้นมันแม่ให้เลขลาวไง24 241
อ่า ครับผม
ครับ
มันออกซ้ำสองรอบเลย
สองรอบเลยอืมเพื่อนบ้าน
เลขลาว
นะครับ
ครับเลขแม่ก็ไม่เยอะนะครับให้แม่โชว์
เนี่ยเลขแม่แค่นี้แหละ
อืม
ทุกคนนะครับ
ครับ
เลขแม่ผมหอมเด้อนะครับ
69แล้วก็069นะครับ แนวทางเมื่อประจำวันที่16กุมภาพันธ์2568นะครับผมกับแม่ผมหอม นะครับเป็นเลขความฝัน นะครับฝันเห็นพ่อที่เสียชีวิตแล้ว นะครับ
ฝันเห็นที่ไรจะออกเลขนี้ทุกทีเลยพ่อ
อ๋อวันนี้ทนายจะออกทุกที
อ๋อ
ไม่เคยถูก
แล้วเมื่อคืนวันพระใช่ไหมหรือ
วันพระเมื่อคืน
อืม
วันศีล
วันศีล
วันนี้วันพระ
ฝันคืนวันศีลเหมือนกันเลยนะท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
เพราะแกชอบสวดมนต์ทุกคืนแก
อ๋อ
พ่อนะ
สวดชินบัญชรด้วย
พ่อนะ
มันมาทางนี้ค่ะมันมานี่
สวด ทุกคืนเลยเช้าเย็นเช้าเย็นแกสวด
ครับ แสดงว่าแกมาบอกจริง
ค่ะ
มาบอกจริงๆ
ๆอืม
หมุนหมุนหมุนแบบหลายช่องนะคะ
แสดงว่าพ่อมาบอกจริงๆนะครับผมพ่อ
ครับชัดแคปหน้าจอแคปนะคุณ
แกชอบสวดมนต์นะครับแล้วก็มาคืนเป็นวันพระเนาะ เป็นวันศีลด้วยนะท่านผู้ชมนะครับ
แกสวดทุกวันเลยแกไม่ได้หยุด แกสวดแต่ชินบัญชรแบบแกจำแล้วแกไม่ได้ดูหนังสือหรอก
อืม อืม
แกสวดตลอด
ไม่ต้องดูหนังสือเลยสวดได้เลยอ๋อเก่งมาก
ไม่ ได้ดูหนังสือหรอก
ลองครับ ครับนี่ก็คือความฝันของแม่นะครับก็คือฝัน คืนวันศีลวันพระพอดีนะครับ
ค่ะ
อืม
8 ค่ำ วันนี้ วันพระ
ครับ
8 ค่ำ
ส่วนมากแม่จะฝันแม่นนะครับแบบนี้แม่บอกว่าอะไรฝันเห็นพ่อทีไรออกทุกทีเลยแม่
บอกทุกที69
ปกติถ้า
อืม
แม่ยังเคยซื้อ
69
ถูก40 บาทตอนนั้นนะ ฝัน
ฝันเห็น
อืม
เห็น
ครับ
แม่ซื้ออายุแกนั่นแหละ
อืม
แล้วงวดนี้แม่จะซื้อไหม
ยังไม่รู้เลยยังแม่จะซื้อแต่ลอตเตอรี่
อืม
อ๋อจ้ะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถ้ามีลอตเตอรี่ก็แม่จะซื้อไว้
อืม
แบบว่าจะซื้อแล้วไปชนกับเขาก็ไม่ออกเลยเลข
โอ้ต้องไปชนกับใคร
อืม
ซื้อแล้วไม่ได้เลย มันจะเฉียดเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งตลอดเลย
อืม
เอาไม่ได้ ต้องบอกเขา
อืม
ให้เขาซื้อให้
อืม หลายท่านจะว่าแม่อยู่ที่ไหนที่ไหนตอนนี้อย่างนี้เนาะคือ นอกพื้นที่นะแม่วันนี้เนาะ นะครับเป็นยังไงบ้างแม่มาแม่มาถึงตรงนี้นี่ภูมิเป็นยังไงบ้างครับแม่ภูมิ
ตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน
อืม
เขาก็เจ้าที่เขาก็ แรงเหมือนกันที่นี่
แรงแม่
อืม
ที่ก็แรง
ก็เป็น
แม่มาบ่อยไหมคะที่นี่
มาสองรอบเลยเนี่ย
สองรอบ
อืมมาสองรอบ
มา
รอบที่แรกนู่นไปอยู่
สองรอบ
ตรงนู้นน่ะ
อืม
ตรง
เมืองลับแลใช่ไหมตรงที่ว่า
นั้นแหละแม่มาก็แม่ใจเขาชวนไป
อืม
ให้เปิดที่ให้เขา
ไปเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะแม่ตรงนั้นที่ว่าจะสร้าง
ครับ
นั่นแหละ ที่มีตายาย แกเป็นคน ทำบุญแล้วก็สวดมนต์นะตรงนั้นน่ะ
อืม ครับ
ตายายเขาจะ
ครับ
ภาวนาสมาธิตลอด
อืม
ตายายตรงนั้นน่ะแม่ใจ
อืม
แกจะ ภาวนาสวดมนต์
ครับก็ FC รอติดตามเลขในแคนใน ที่ห่อไว้เพื่อมีเลขนะแม่เนาะ แล้ว
เดี๋ยวไปดูแม่ก็ไม่เคยรู้เลย
แม่ไม่แน่ใจ
แม่ไม่แน่ใจนะครับเมื่อมีเลขหรือเปล่าแต่พิมพ์คำว่ารอไว้โค้งสุดท้ายเดี๋ยวจะตามให้อีกรอบหนึ่งนะแม่เนาะ
ครับ แต่ที่แน่ๆก็คือใครเห็นเลขความฝันแล้วก็จับจองฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยด้วยได้ด้วยนะครับผมเนาะ
ครับเพราะแม่บอกว่าฝันเห็นทีไรมาทุกที
อืมถ้าฝันแบบนี้มาทุกทีเหมือนกันนะครับ
มาทุกทีนะครับก็ไม่ควรพลาดกัน
มาดูอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แม่เอามาดู
ค่ะ
แม่ช่วยรอบหนึ่งเลขที่จะฝาก
อีกครั้งหนึ่งนะคะ
FC ในงวดประจำวันที่
6 กุมภาพันธ์
16 2568 นะครับ
ครับผม
แคปแม่หมุนในครบนะครับ แคปไว้ทุกคนนะครับแม่ผมหอมนะครับ
ชัดเจน
ชัดเจนนะครับโอเคแม่ ให้พรลูกหลานนะแม่ โอ้ย
จ้าสาธุ FC ทุกท่านที่ดูแม่นะ
ครับ
ครับ
แม่ก็บอกไปอย่างนั้นแหละ ให้เป็นแนวทาง
จ้ะ
ขอให้เขามีโชคมีลาภถ้า
อืม
คนที่ติดตามแม่เขาขอให้มีโชคด้วยร่ำรวยเงินทอง สุขภาพพลามัยแข็งแรง สมบูรณ์ ได้หูทิพตาทิพย์และเจโตปริยานพร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรม ทุกๆคนนะคะ
ครับผมสา
สาธุ
จ้า
ขอบ
ธุ
คุณค่ะ
ก่อนจบแม่ก็เก็บผมให้ FC ได้ดูครับก็หลัง
ค่ะ
ดูที่ครับ
จากสัมภาษณ์เสร็จแม่เก็บผม
เดี๋ยวแม่จะเก็บผมแล้ว
ครับ
เนี่ย
นะครับ
ดินอะไรมันเข้าไปมันจะไม่อยู่นะ
อ๋อครับ
มันจะออกมันไม่ได้
อืม
โอ้ใหญ่มาก
เข้ามา
ไม่ติดนะครับ
อืม
ให้ดูเอาครับทุกคน แม่เก็บนะครับ เก็บเสร็จก็จะเหมือนหมวกแม่ไม่มีใครเหมือนในประเทศไทยมีคนเดียวนะครับแม่ผมหอมทุกคน
ครับ
ผมแม่ก็หอมจริงๆนะครับ
อืม
เราถ่ายทำไม่มีอะไรเลยครับหอม
คือมีแอดมินของเราเคยได้สัมผัสแล้ว
ครับ
กลิ่นผมนะครับ
กลิ่นแม่หอมนะครับเธอเรียกแม่ผมหอมนะครับ
ครับ โอเค
ขอบคุณแม่มากครับผมขอบคุณ
จ้า
นะครับ
FC ทุกคน
ขอบคุณค่ะ
แม่ก็สาธุ
ครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
นะครับก็ฝากไว้กดแชร์ด้วยนะครับผมได้พิมพ์รอ
ฝากไลค์แชร์ลำลากันไปพิมพ์รอนะครับ
โค้งสุดท้ายไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับส่วนตัวเลขที่ท่านผู้ชมได้เห็นก็ จับจองฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก่อนได้นะ
เห็นแม่ โอ้ยออกให้ตรงๆเป๊ะเลย
เอายายพูดใหม่ๆสิตรง